สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักให้กับชาวพฤษภค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงแบบ general reading เพราะฉะนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ ก็มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ และคลิปนี้ก็จะมีคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่คนโสด มาดูกันนะคะว่า คนโสดในเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานหรือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ของคนโสดค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ สองดาบ ควีนถือกระทา แล้วก็ควีนถือถ้วยนะคะ เจ็ดดาบ Wheel of Fortune โบรู้สึกว่าพลังงานหรือว่าเหตุการณ์ที่คุณเจอก่อนหน้านี้เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง มันมีปัญหา มันมี choice มีตัวเลือกให้คุณต้องเลือกตัดสินใจว่าคุณจะดำเนินต่อไปในทางไหน จะไปทางที่คุณชอบนะคะ ที่คุณรัก ที่คุณสนใจนะคะ มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกความชอบอะไรประมาณนี้ หรืออีกทางหนึ่ง อาจจะเป็นทางที่มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็น เป็นความ เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบอะ แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำออกมาได้ดี เป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ ถนัดที่จะทำมัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจริญเติบโตได้ ซึ่งคุณพยายามจะประคับประคอง หรือว่าจะพยายามทำสิ่งสิ่งนั้นทั้งสองอย่างให้ไปพร้อมๆกันให้ได้ เออ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าคุณก็ยังลังเล แล้วก็ คือเหมือนรักพี่เสียดายน้องอะค่ะ มันก็เลยแบบยังตัดสินไม่ได้ แล้วก็เลยแบบอยากจะลองทำ อยากจะเหมารวมในทุกๆงาน คือมีงานเข้ามาให้เลือกสองงาน คุณก็เหมาหมดทำหมดนะคะ คุณพยายามวางแผน พยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ พยายามที่จะแบบ ซิกแซกเพื่อให้ได้งานทั้งสองงานนี้อยู่กับคุณนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะต้องทำและประคับประคอง ซึ่งมันก็ยังแบบเหมือนมีความลุ่มๆดอนๆ ก็ทำดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ก็ยังไม่มีความ เขาเรียกว่ายัง ยัง ยังไม่ถึงขั้นที่จะประสบความสำเร็จ แต่คุณน่าจะกำลังประคับประคองงานสิ่งสิ่งนั้น หรือการทำสิ่งสิ่งนั้นอะให้มันออกมาให้ดีที่สุดทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าความรักในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภ พฤษภเป็นยังไงบ้าง อ่ะ พยายามจะออกมา <laughs> โบรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะ คนโสดชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนนะคะ ติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณ หรือพยายาม เขาเรียกว่าจะแสดงอาการพยายามจะบ่งบอกสื่อสารว่าเขาสนใจในตัวคุณในเดือนนี้นะคะโบรู้สึกว่าเขาน่าจะแอบดูแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตั้งนานแล้วแหละนะ คนโสดชาวราศีพฤษภ ขอเพิ่มเติมขอไพ่ขยายนะคะ เป็นไงต่อ นะคะ เขาก็ดูมองส่อง แล้วก็แบบใจเย็นๆสังเกตคุณนะคะ อยู่ข้างๆคุณนะ พยายามแบบดู พยายามประคับประคอง พยายาม support คุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักอะไรยังไง คือเขาน่าจะแบบเป็นคนที่คุณเคยเห็นกันในที่ทำงานก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ คือแอบดูแอบมอง แอบชอบ แอบช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นเคยรู้จักจากที่ทำงานนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ ในเดือนนี้โบรู้สึกว่าเขาน่าจะเริ่ม take action บางอย่างนะคะกับคุณ เพราะว่าเขากลัวนะคะ กลัวว่า เอ่อ ถ้า take action ช้าไปกว่านี้ หรือทำอะไรที่มันช้าไปกว่านี้ เขากลัวว่าคุณจะมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่า คุณจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ เหมือนเอาจริงๆคุณก็น่าจะแบบมีคนมาขายขนมจีบคุณ หรือว่าคุณอาจจะเคยพูดว่ามีคนนี้เข้ามาสนใจคุณนะอะไรนะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรอ เขาอยากจะแบบ take action และเขาพร้อมที่จะสู้กับ กับความ คือเขาพร้อมที่จะแสดงออกว่าเขาชอบคุณ เขาจะไม่กลัวนะคะ จะแบบ เขาเรียกว่าไง จะแสดง จะสื่อสารออกมาให้คุณรู้สักทีว่าเขาเนี่ยสนใจในตัวคุณแล้วก็อยากจีบคุณนะ ในเดือนนี้ นะคะ ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วยแล้วก็ The Judgment คือเขาน่าจะแบบได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจทำแล้วล่ะค่ะ ในเดือนนี้เขาจะทำอะไรกับคุณคะ เขาน่าจะเดินทางหรือติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ซึ่ง ซึ่งกว่าเขาจะก้าวผ่านแบบ จุดตรงนั้นมาได้อะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ อืม ตัดสินใจอยู่นาน พยายามข้าม เอ่อ ข้ามผ่านความกลัวนะคะ คือแบบวางแผน วางแผนว่าบางทีเขาอาจจะแบบได้มาเจอคุณ หรือถ้าเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันแล้ว เจอในที่ทำงานแล้ว บางทีเขาอาจจะแบบ เออ เอ่ยปากชวนคุณแบบออกไปกินข้าว ออกไปเดทกันไหม อะไรประมาณนี้นะ นะคะเนี่ยนะมี หกดาบด้วยนะแล้วก็ The World ด้วยนะโบรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบเอ่ยปากแบบเปย์คุณนะคะเป็นสายเปย์ด้วยนะคะเปย์คุณพาคุณไปช้อปปิ้งพาคุณไปกินข้าวพาคุณไปเลี้ยงข้าวพาคุณไปเที่ยวอะไรประมาณนี้เขาน่าจะเอ่ยปากชวนคุณซึ่งโบรู้สึกว่าการที่เขาจะเอ่ยปากชวนคุณได้โบรู้สึกว่าคุณน่าจะเคยเห็นเขามีความไว้ใจมีความรู้จากนิสัยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ค่ะในเดือนนี้ คุณกับเขาคุณจะตัดสินใจยังไงคะ อ่ะคุณก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ปล่อยหรือนิ่งนอนใจนะคะว่าเออเขาจะรอเก้อชวนเก้อเอาจริงๆอ่ะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะตอบรับเขาไปนะแต่จะตอบรับแบบ อย่างเชิงนิดนึงนะคะแบบเออก็ก็ไปสิเหมือนคุณเองคุณก็ก็ให้โอกาส เปิดใจให้โอกาสเขานะเพราะว่าเอาจริงๆคุณน่าจะเคยเห็นเคยเจอเคยทำงานเคยแบบ สังเกตพฤติกรรมหรือว่าเคยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ก็น่าสนใจนะแต่คุณก็ไม่ได้ take action ไม่ได้คิดว่าจะชอบไม่ได้คิดว่าจะจีบก็ก็ดูอยู่เฉยๆแต่ถามว่าเคยมีความคิดว่าคุณชอบเขาไหมโบรู้สึกว่าคุณน่าจะเคยมีความคิดชอบคนคนนี้แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยระยะเวลาต่างๆมันเลยแบบทำให้คุณแบบเฉยไปแต่คุณได้แต่แบบเอ่อมีคนคนนี้เห็นอยู่บ่อยๆ เห็นอยู่ซ้ำๆแต่แบบไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเข้าไปจีบอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณ คิดที่จะ ให้โอกาสเขาจะเป็นยังไง ชัวร์เลยนะว่าโบรู้สึกว่าคุณน่าจะให้โอกาสนะคะให้โอกาสถ้าเขามีการพูดคุยติดต่อสื่อสารมาเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นเหมือนได้เริ่มพูดเริ่มคุยนะคะเริ่มทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะเพราะว่ามันเหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างเรายังอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวคุณอาจจะอยู่ในสังคมเดียวกันแวดวงเดียวกันกลัวแบบเปิดตัวไปแล้วแล้วมันมีความแบบ มีการแซวหรือว่าเปิดตัวไปแล้วแล้วมันแบบมีความผิดหวังมีความแบบมันเหมือน commitment ไม่สำเร็จคุณก็กลัวว่ามันจะมีปัญหาต่อสภาวะแวดล้อมของคุณนะคะคุณก็เลยอาจจะแบบอ่ะก็คุยคุยกันไปชิลๆแต่ไม่ต้องบอกใครนะเราได้แต่แบบคุยกันแชทกันโทรคุยกันในพื้นที่ส่วนตัวก็พอนะคะ ซึ่งโบรู้สึกว่าเอาจริงๆอะเขาอะอยากจะชัดเจนกับคุณไปเลยนะคะพร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะเปิดตัวเขาไม่อยากทำอะไรที่มันปิดบังไม่อยากทำอะไรที่มันนิ่งเฉยอะเขาเป็นคนตรงๆเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์จีบก็จีบ ชัดเจนก็ชัดเจนแบบให้เกียรติคุณว่าเออคุณจะมีพื้นที่ในในส่วนในในชีวิตของเขาเขาไม่กลัวที่จะแบบมีปัญหาหรืออะไรแต่เขารู้สึกว่าเขาอยากลองคุยทำความรู้จักคบกันอะไรประมาณนี้นะคะ ดูหน่อยนะแล้วในเดือนนี้ภาพรวมจะเป็นยังไง โบรู้สึกว่าคุณก็ได้จะประคับประคองหรือว่าเริ่มต้นคุยกันแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นความคุยที่พอมันเปลี่ยนสถานะอะไรใหม่ๆมันไม่ใช่สถานะเดิมๆมันก็จะมีการต้องปรับตัวมีการต้องเปลี่ยนแปลงอ่ามีการเขาเรียกว่าเอ่อปรับจูนความคิดอะไรกันหลายๆอย่างนะคะเพราะมันอาจจะมีความอะไรที่ไม่ตรงกันนะคะคุณอาจจะไปทำบุญร่วมกันมีเวลาใช้ร่วมกันเดินทางไป อ่า ทำบุญเดินทางไป ซื้ออะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าไปช้อปปิ้งในที่ใหม่ๆอะไรประมาณนี้พูดคุย อะไรกันที่มันชัดเจนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเนี่ยพอเหมือนสถานการณ์คุณอาจจะไม่ได้ตอบรับแต่บางทีคุณอาจจะมีเหตุการณ์ ที่มันเฉียบพลันกระทันหันบางคนอาจจะมีอุบัติเหตุ accident นะคะแล้วบางทีเขาก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาจัดการ take action เอ่อว่าเขาเป็นห่วงคุณเขา support คุณเข้ามาอาจจะเป็นสถานการณ์นี้ที่ทำให้คุณและเขาอะใกล้ชิดกันในเดือนนี้นะคะโอเคมาดู Oracle ออกมาบอกคนโสดว่ายังไง Twin Flame โบรู้สึกว่าคุณน่าจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเจอเจอกันบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบคบหาดูใจแบบ ตั้งแต่ครั้งแรกอะเออคุณน่าจะถูกใจเนาะ Twin Flame มันเป็นคู่ที่แบบมันยังยังเป็นคู่ที่ถ้าสมมติว่ามันเจอในช่วงเวลาที่มันยังไม่ใช่มันก็จะดีดออกจากกันพอมันใช่พอมันลงตัวแล้วมันก็จะวนกลับมาหากันนะคะ Freedom ความสัมพันธ์เนี้ยโบรู้สึกว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีอิสระให้แก่กันและกันมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ผูกมัดนะคะไม่ได้เอ่อต้องมา fix บังคับหรืออะไรกันอย่างนี้โบรู้สึกว่าคุณยังมีพื้นที่ส่วนตัวละกัน Let's go ค่ะคุณอยากจะทำอะไรในความรักนะคะทำค่ะทำเลยนะคะโบเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาตามสิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณมีความกล้าพอลุยพอคุณน่าจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะมาดูลัคนาราศีค่ะของคุณหรือเขานะคะกรกฎ มีน แล้วก็ธนูค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอดูพลังงานนะคะสถานการณ์เหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้นะเป็นยังไงบ้าง Oh the justice เออ the judgment นะ หนึ่งเหรียญหกคทา สิบเหรียญ เอ่อ The High Priestess อ่ะ พลังงานหรือเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้โบรู้สึกว่า ข้อสำคัญคุณก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะมีอะไรก็เคลียร์มีอะไรก็พูดคุยมีอะไรก็ปรับความเข้าใจนะคะคุณมีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวเขานะคะหรือบางคนเนี่ยก็มีการพูดพูดเปรยๆนะคะได้แต่พูดพูดเปรยๆเนาะแต่ว่ามันเหมือนกับประมาณว่าได้ทำอะไรร่วมกันได้พาไปเจอครอบครัวกันเหมือนความสัมพันธ์มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันทำให้คุณรู้สึกว่าเออมัน มันดูเหมือนไม่ชัดเจนขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบพูดคุยกันเป็นกิจจลักษณะจะตกลงกันว่า เออ เธอ ฉัน เอ่อ จะ เรียกกันว่าแฟนนะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุข enjoy ลงตัวกันทั้งคู่นะ บางคนก็เพิ่งจะปิดโปรเจกต์นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานอะ เหตุการณ์ energy ของคุณน่าจะแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ปิดโปรเจกต์ ปิดจ็อบนะคะ ทำงานได้สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ได้รับค่าตอบแทน ได้รับเงินที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ คือในช่วงนั้นจะเป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ครอบครัวก็ราบรื่นดีมากๆนะคะ มาดูค่ะว่าความรัก ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเดือนเมษา อืม หลังจากที่คุณ Lucky in Game นะคะ พอมาดูในเรื่องของ In Love นะคะ ในเดือนเมษายนนี้โบรู้สึกว่าคุณน่าจะมีเรื่อง เอ่อ เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่า คนเก่าๆในชีวิตเขาที่เคยทิ้งเขาไป หรือว่าเคยทิ้งคุณไปนะคะ วนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือว่าคนที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณสองคนเนี่ย น่าจะเป็นคนธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร เขาน่าจะเคยเดินออกไปจากความสัมพันธ์ของคุณหรือเขาไปแล้วนะคะ ไพ่มัน vice versa มันสลับกันได้เนาะ ซึ่ง มันก็เหมือนกับยังมีความห่วงใย มีความติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึก เฮ้ย มัน <tsk> ไม่แฟร์นะ มันไม่โอเคนะ คือเราคุยกันอยู่ ถึงจะเป็นคนคุยๆกัน แต่แบบคุณยังรู้สึกว่าคุณต้องการ เอ่อ ความเป็นคนสำคัญในชีวิตเขา ที่ ที่เขาไม่ควรที่ต้องไปติดต่อกับคนเก่า หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะแอบดูไปรับรู้เรื่องราวตรงนั้นโดยบังเอิญ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ <tsk> ไม่สิ มันไม่แฟร์กับฉันนะ มันไม่โอเคกับฉันนะคะ มาดูกันต่อว่าในเดือนนี้ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นไงบ้าง อ่ะ Knight ดาบ เจ็ดเหรียญ ซึ่งการที่คุณแอบไปรับรู้ในเรื่องของของเขาเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดจากการที่คุณไปจับโกหกเขาได้นะคะ คุณไปแบบ เหมือนไป รู้รับรู้ในสิ่งที่เขาพูดมันเป็นสิ่งที่ไม่จริง เขาพยายามจะโกหก หรือว่าพยายามมีเรื่องปิดบัง มีพยายามมีเรื่องของการ tricky ที่พูดความจริงแต่พูดไม่หมดนะคะ ซึ่งคุณเหมือนคุณรู้ความจริงอยู่แล้วอะว่าเขาทำอะไร แต่เขาพูดออกมาตรงไม่ตรงกับสิ่งที่คุณทำอะ เลยทำให้คุณแบบคิดมากวิตกกังวล แล้วบางทีก็มีใช้ เอ่อ มีการพูดคุยกันหรือว่าใช้คำพูดที่ไม่น่ารักใส่กันด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยดูแบบหนักค่ะ ความสัมพันธ์ในเราดูมันเหมือนกับออกทะเลไปเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเอาจริงๆอะเหมือนถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์เป็น toxic มาก หรือมันหนักมากในความสัมพันธ์อะคุณเริ่มคิดนะคะ เริ่มคิด choice ข้อหนึ่งที่ออกมาได้ว่า เอ๊ะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยฉันควรเดินออกมาดี ให้มันจบแบบสวยๆไปเลย ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีฉัน ฉันก็จะเป็นคนเดินออกไปเอง แบบสวยๆเลยนะคะ ประมาณนี้ เขาคนนั้นนะคะทำอะไรกับคุณ The Hangman สามดาบ โบรู้สึกว่าเขาอะค่ะ เหมือนพยายามดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ การมีคนอื่นที่นอกเหนือจากคุณ เหมือนเป็นคนคุย คือสถานะคนคุยสมัยนี้เนาะ โบก็ไม่แน่ใจว่าเขานิยามอะไรกันแบบไหน แต่คือที่เคยได้ยินมาเหมือนกับว่า ก็แค่คนคุยๆ มันยังไม่ใช่แฟน เรายังมีสิทธิ์คุยกับคนอื่นได้ และทีนี้โบรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกคิดถึงคนเก่า คนที่เคยทำให้เขาแบบเสียใจ แล้วว่าแบบฝังใจ แล้วก็เหมือนเป็นการดึงเอาคนคนนั้นน่ะเข้ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่เขาก็จะตีเนียนนะคะ ทำตัวเฉยๆ ทำตัวแบบไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาว ไม่ได้ทำนะ เอ๊ะ คิดมากไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เขาทำอะไรอีกนะ เนี่ย พอเขามีช้อยมีตัวเลือกเหลือเข้ามา เขาก็เลยเกิดความลังเลนะคะ แต่ก็ยังไม่คิดที่จะตัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกจากความสัมพันธ์ ในมาดูในเดือนนี้สิว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนเนี้ย คุณควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ The Empress Knight ถือกระทาโบรู้สึกว่าคุณน่าจะพยายามทำตัวเองให้เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เป็นไร ฉันสวย ฉันเชิด ฉันเลิศ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณมีคนอื่น ถ้าคุณมีการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณคิดถึงคนเก่าๆของคุณ ไม่เป็นไร ฉันสวย ฉันอยู่คนเดียวได้นะคะ ฉันยังมีความต้องการที่จะเจอคนอื่น หรือว่าบางทีอะ ด้วยความที่คุณสวยๆแล้วฉัน ฉันก็แบบ ก็ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ที่จะมีคนอื่นเข้ามาคุยกับฉันเนี่ยนะคะ ฉันก็มีคนอื่นมาคุยเหมือนกันนะคะ บางทีคุณอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้เพิ่มมากขึ้นมากกว่าเขา คุณอาจจะมีการพูดคุยหรือบอกเลยใช่ว่า ถ้ามันจะไม่โอเคไม่แฟร์ก็ไม่เป็นไร ฉันก็มีคนอื่นที่ฉันจะคุยได้ หรือว่าฉันก็มีความพรีดีและเพียบพร้อม ฉันรู้สึกฉันมีคุณค่ามากพอที่จะ ให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าในตัวฉันนะคะ อารมณ์แบบประมาณนี้เลยนะคะ The Empress นะคะ นะ เออ คุณน่าจะได้รับโอกาสดีๆยื่นเข้ามาได้เหมือนกันนะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะแบบ คนที่เข้ามาเนี่ย มันอาจจะเป็นคน เขาอาจจะเป็นคนที่แบบดูดี โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ แล้วค่ะ หน้าที่การงานก็ดี ประมาณนี้ เข้ามาเป็นช้อย มาเป็นตัวเลือก แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันนะก็ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว <chuckles> เราไม่ต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบ อืม ถ้าไม่โอเค มันไม่พร้อม อะไรที่มัน toxic คุณพร้อมที่จะตัด คุณพร้อมที่จะชักดาบแล้วตัดชึบไปเลยนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อ นี่ จบแบบสวยๆเลย แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปได้เลยนะคะ <chuckles> โบออกรถออกฉากมา นะ คุณรู้สึกว่าการทำทุกอย่างให้มันมีความมั่นคง การโฟกัสไปในเรื่องของการเงิน โฟกัสในเรื่องของครอบครัวนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะ เจอคนที่ดีกว่า เจอคนที่ใช่กว่า แล้วคุณก็คิดว่าคนคนนี้ ถ้าอะไรที่มัน toxic คุณพร้อมที่จะตัดออก ปัดทิ้ง แล้วก็รอรับพลังงาน รอรับคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆมากกว่า ซึ่งโอกาสที่คุณจะ ได้ไปเจอคนที่เป็นเนื้อคู่คุณน่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอด้วยนะคะ มาดูไพ่ Oracle ออกมาบอกว่าอะไร New Love โอ้ไพ่ออกมาการันตีนะคะว่าต่อให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ toxic แล้วคุณอยากจะเดินไปข้างหน้าโบรู้สึกว่าก็จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาหานะคะ Karmic relationships นะอืมความสัมพันธ์เนี่ยที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากเกินไปสุขก็สุขแบบสุขสุขพอทุกข์ก็ทุกข์มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็ยังมีความทุกข์ปนอยู่มีความไม่สบายจริงๆความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะเรียก Karmic relationship คุณต้องลองไปเช็คดูนะคะ นะคะ secrets เนี่ยนะมันมีใครบางคนนะคะในความสัมพันธ์นี้มีความลับต่อกันนะคะอันนี้โบการันตีได้เลยนะคะออกมาเหมือนกับไพ่ทาโร่เลยนะคะการันตีว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมีความลับกับคุณนะหรือคุณอาจจะมีความลับกับเขาก็ได้ไพ่มันไว้เบอร์ซ้ำสลับกันได้แต่ในความสัมพันธ์นี้น่าจะมีความลับความลับแก่กันและกันแน่นอน ลัคนาราศีค่ะ ราศีกุม ราศีกัน เราก็ราศีธาตุลมค่ะกุมตุลมิถุนแล้วเราไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะดูพลังงานนะคะ หรือเหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะคนมีคู่ชาวราศีพฤษภ เก้าเหรียญ อันนี้ลงมาก่อนอะ The Devil นะ แล้วก็ The Judgment แล้วก็สองเหรียญ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภพฤษภนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ย โบรู้สึกว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันมีการดูแลซึ่งกันและกัน พยายามประคับประคองปัญหา พยายามประคับประคองสิ่งที่ เอ่อ ติดอยู่ในใจนะคะ อาจจะเป็นปัญหา อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องที่คุณ move on จากสิ่งที่เขาทำกับคุณไม่ได้นะคะ อืม คือโบไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า แต่คุณก็พยายามค่ะ พยายามจะ move on จากเรื่องแย่ๆ พยายามจะ move on จากสิ่งแย่ๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่เกิดความ toxic เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความอิสระ มีความสัมพันธ์มันเป็นไปได้อย่างราบรื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ คุณพยายามประคับประคองค่ะ เรื่องบางเรื่องหรือว่าสิ่งเหล่านั้นนะ คุณน่าจะเคลียร์ใจกันไปแล้วแหละนะ แต่ด้วยความที่บางครั้งชาวราศีเป็นพฤษภเป็นคนที่ เจ็บแล้วจำอะ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะค่ะ คือพูดน้อย แล้วก็แบบไม่ค่อยได้สื่อสารว่าคุณต้องการอะไรอะไรแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ มันเลยแบบ คุณก็พยายาม move on ออกให้ได้ ต่อให้มันเคลียร์ไปแล้ว แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ยังติดอยู่ในหัว ติดอยู่ในความคิด ติดอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกมีความกังวลบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ถามว่าคุณแบบทะเลาะกันไหมก็ไม่นะ อืม แต่คุณก็แบบพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าเราเคลียร์กันไปแล้ว เราคุยกันไปแล้ว มาดูความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ สามถ้วย สองดาบ <chuckles> สองดาบ สองถ้วยอะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ โบรู้สึกว่าอยู่ดีนะคะ คุณก็เกิดความลังเลค่ะ คือเพื่อนก็สำคัญ แฟนเราก็สำคัญนะคะ เพื่อนก็สำคัญ แฟนเราก็สำคัญ อยู่ดี เอิ่ม คุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ เหมือนกับประมาณว่าต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง เลือกอะไรคะ ขอดูหน่อย อา คือบางคนนะคะ อาจจะมีแฟนที่ค่อนข้างขี้หึง มี มีแฟนที่ค่อนข้างตามติดคุณนะคะ คือเหมือนจะไปไหนฉันไปด้วย ฉันจะคอยอยู่ ฉันจะคอยควบคุม ฉันจะคอยดูแล ไม่ค่อยทิ้งให้คุณได้อยู่คนเดียว หรือว่าไปคนเดียวอะไรประมาณนี้ ซึ่งบางครั้งคุณก็อาจจะอยากจะ เอ่อ มีโมเมนต์สังสรรค์กับเพื่อนนะคะ อยากอยู่กับเพื่อนนะคะ เออ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าบางทีก็แบบ อืม ไม่ไปได้ เราขอไปได้ไหม แฟน แฟนก็แบบ อืม ไม่ ฉันไม่ให้ไปนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งคุณก็พยายามยื่นข้อเสนอ พยายามจะต่อรอง เพื่อให้แบบได้ออกไปกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ แต่ว่าทางนู้นเขาก็รู้สึกว่า ไม่ ฉันไม่อยากให้ไป ฉันไม่ให้เธอไปหรอก อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูหน่อยนะ ขอขยายเพิ่มเติม ซึ่งเกณฑ์เนี่ยบางทีอะด้วยความที่คุณก็รักแฟนแล้วคุณก็แบบเกรงใจคู่รักของคุณมากๆเลยอะเออบางทีคุณก็ต้องยอมอะอืมต้องยอมแบบเออโอเคฉันไม่ไปก็ได้ฉันอยู่กับเธอก็ได้เพื่อที่จะลดปัญหาลดลด ลดแรงกดดันต่างๆนะคะด้วยการแบบโอเคยอมตามใจนะคะเพื่อครอบครัวเพื่อคนรักของเรานะคะดูหน่อยนะคุณจะเป็นยังไงต่อไปแปดถ้วย โบรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะต่อให้คุณไม่ได้ไปตอนเนี้ยอนาคตคุณก็จะหนีไป <laughs> คุณก็จะได้ไปนะคะคุณก็จะได้ไปเจอในหรือว่าได้มีเวลาหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณนะคะโดยที่บางครั้งคุณอาจจะต้องพูดตรงๆจริงใจตรงกับเขาตรงๆหรือเอาเขาไปด้วยพกเขาไปด้วยให้เขาไปเห็นให้เขาไปทำความรู้จักกับเพื่อนของคุณเอ่อว่าแต่ละคนเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงโอเคไหมให้เขารู้จักหรือหรือว่าบางครั้งแบบมันเป็นเรื่องของการงานหรือมีหัวหน้างานเนี่ยค่ะคุณก็แบบบอกก็พูดไปเลยว่ามันเป็นเรื่องของงานมีคนผู้ใหญ่นะคะมีทำอะไรฉันก็จะบอกฉันก็จะ take care ฉันก็จะ support ข้อมูลให้คุณนะคะอะไรประมาณนี้ นะมีการขอร้องอ้อนวอนนะว่าขอไปเถอะขอให้เราหน่อยเธอจะไปกับฉันด้วยก็ได้นะถ้าเธออยากจะไปเธออยากจะตามติดฉันไปด้วยนะ ก็ได้ฉันให้เธอไปนะคะเธอไปแต่เธอห้ามงอแงนะเธออย่าห้ามตุกติกนะว่าเธอจะกลับก่อนนู่นนี่นั่นต้องขอเวลาเป็นส่วนตัวของฉันแล้วก็มีการยอคุณอาจจะยอเขาว่าคุณสวยที่สุดเลยคุณหล่อที่สุดเลยคุณจะอยู่ข้างฉันตลอดเวลาคุณสำคัญกับฉันมากนะคะมีการอวยอวยกันนิดหนึ่งนะคะ มาสรุปว่าในเดือนนี้นะภาพรวมของปัญหาเนี่ยจะเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าต้องทำยังไงบ้างนะ รู้สึกว่าคุณอาจจะใช้ความคิดในการพูดคุยในการเจรจาหาคนอื่นมาต่อรองหาคนอื่นมา support ในเหตุและผลต่างๆของคุณให้ได้นะคะเออ นะอืม ซึ่งคุณก็มีเกณฑ์ได้เดินทางแหละ คุณมีเกณฑ์ได้จะไปพบเพื่อนของคุณ เจอเพื่อนของคุณตามที่คุณตั้งใจไว้นะ Wheel of Fortune <laughs> โจเข้าเข้าข้างเลย แต่ว่าคุณอาจจะต้องพาเขาไปอยู่ด้วยกันมีโมเมนต์ดีๆ หรือว่ามีข้อตกลงมีข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าคุณไปแล้วคุณจะพาเขาไปกินข้าวไปซื้อนู่นไปซื้อนี่นั่นเป็นข้อแลกเปลี่ยนเป็นข้อตกลงนะคะ ถ้าคุณยื่นข้อเสนอพวกนั้นได้หรือว่ามีการเจรจากันได้เนี่ย คุณก็จะปิดจ็อบแล้วคุณก็จะได้ออกไปสังสรรค์ตามที่คุณตั้งใจอ่ะเดี๋ยวฟูมันออกมาปิดอย่างนี้นะคะ โอเคไม่ได้ใหญ่มากเนาะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมาย ออราเคิลออกมาบอกว่าอะไรคะ ความรักในเดือนนี้ของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภ Long distance relationship นะอ่ามีการแบบต้องเดินทางไปแบบไม่ได้ไปด้วยกันนะ แต่ว่าคุณก็น่าจะเปิดใจพูดคุยปรับปรุงกันได้นะคะแบบ คือเหมือนแรกๆเหมือนจะไม่เข้าใจแต่นะก็จะเข้าใจก็ได้ คุณน่าจะมีอิสระใน การใช้ชีวิตมากขึ้นนะ เป็น open relationship คือในที่นี้คือแบบไม่ได้ว่าจับต้องไม่ได้ แต่โบรู้สึกว่าคุณน่าจะแบบอ่ะมีขอบเขต มีกำหนด มีกฎเกณฑ์ในความสัมพันธ์ที่ รีแลกซ์มากขึ้น ลัคนาราศีค่ะของคุณหรือเขานะ กรกฎ มิถุน แล้วก็มังกรค่ะ โอเค ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ ทุกการคอมเมนต์ และการกดติดตามนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องMuMinimalด้วยนะคะ ขอขอบคุณทั้งคนไทยชาวต่างชาติที่เข้ามารับฟัง เอ่อ เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้โบไปแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ